รวมความรู้ด้านนิติศาสตร์ สร้างภูมิคุ้มกันภัยด้วยกฎหมายใกล้ตัว กับรายการ จุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อมุมมองด้านกฎหมายกับรายการจุฬานิติมิติค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน ลูกพับลภัสบุญยเวศนิสิตนิติศาสตร์ชั้นปีที่ 2 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
และดิฉัน เพิร์ดอุชุกรธีรประดิษฐ์ผล นิสิตชั้นปีที่ 2 คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ โดยพวกเราทั้งสองคนก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะสำหรับรายการจุฬานิติมิติของเรานะคะ เป็นพื้นที่ในการเปิดโลกทัศน์ส่งต่อมุมมองทางด้านกฎหมายจากบุคลากรในแวดวงกฎหมายที่สดใหม่กว่าเดิมค่ะ โดยรายการของเราจะออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 11:05 น.ถึง 11:30 น.ทางจุฬา Radio Plus หรือสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย FM 101.5 MHz ค่ะ
โดยรายการจุฬานิติมิตินะคะ จะมีการเชิญแขกรับเชิญ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะนิติศาสตร์จุฬามาพูดคุยถึงประเด็นหรือหัวข้อทางกฎหมายค่ะ เพราะกฎหมายเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับทุกคน เราจึงอยากทำให้การเข้าถึงความรู้ทางด้านกฎหมายเป็นเรื่องง่ายของทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ โดยหัวข้อในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เชื่อว่าเป็นประเด็นที่เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็รอติดตามอยู่เลยค่ะว่าเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ ซึ่งหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหัวข้อกฎหมายกับการหลอกโอนเงินทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะปัจจุบันเนี่ยเราก็คงได้ยินข่าวคราวกันอยู่บ่อยครั้งค่ะ
โดยในวันนี้นะคะ พวกเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.ปิยบุตร บุญอร่ามเรือง อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นแขกรับเชิญในสัปดาห์นี้เพื่อไขข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายกับการหลอกโอนเงินออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาเข้าสู่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ อาจารย์คะ มุมมองกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการหลอกโอนเงินมีอะไรบ้างคะ
คือถ้าเราพูดถึงการหลอกลวงกันนะครับ มันก็จะเข้าสู่ประเด็นความผิดพื้นฐานที่ถ้าเรียนกฎหมายเราก็จะต้องเรียนเรื่องการฉ้อโกง นะฮะ ฐานความผิดเรื่องการฉ้อโกงอันนี้มันก็มีมานาน จริงๆในโลกนี้ก็มีความผิดเรื่องนี้มา น่าจะเป็นพันปีแล้วด้วยนะครับ ทีนี้ไอ้ความผิดอันนี้ตามกฎหมายแบบโบราณหรือว่ากฎหมายสมัยใหม่มันก็ยังถือ เป็นฐานความผิดอยู่ ประเด็นที่อาจจะเริ่มชวนคุยตรงนี้ก็คือว่าเรา อาจจะมองมันว่ามันเหมือนมาตื่นเต้นใหม่เพราะว่า มันทำออนไลน์มี callcenter มีออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องเดิม สมัยก่อนที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี callcenter อะไรแบบเนี้ยมันก็หลอกกันใช่ไหมเราก็อาจจะเคยได้ยินการหลอกกันด้วยจดหมาย นะส่งจดหมายส่งบัตรสนเท่อย่างเงี้ยนะครับหรือว่า หลอกกัน ต่อหน้าต่อตาเลยอย่างเงี้ยมัน ก็เป็นความผิด แล้วมันก็เป็นปัญหาแต่เพียงแต่ว่าณปัจจุบันมันอาจจะ ดูน่าตื่นเต้นดูมีความรุนแรงในแง่ที่ว่ามันกระจายไปเยอะแต่ส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเยอะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรา พอยุคปัจจุบันมันเป็นโซเชียลมีเดีย มีข้อมูลข่าวสารเยอะขึ้นอะไรเงี้ยทำให้เราเห็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นดูเหมือนมีปริมาณมากขึ้นแต่จริงๆมันก็มากขึ้นจริงๆเพราะว่าประชากรโลกมันก็มากขึ้นแต่ว่า โดยในเชิง ประเภทของพฤติกรรมอ่ะมันไม่ได้เป็นพฤติกรรมใหม่ นะทฤษฎีมันก็น่าจะเป็นทฤษฎีเดิมนะครับทีนี้เราอาจจะเริ่มจาก ตัวอย่างลองเล่าตัวอย่างให้ฟังว่าสถานการณ์เป็นยังไงอย่างนี้เนาะ น้องพับกับน้องเพิร์ดกับลูกพลับใช่ไหมครับน้องเพิร์ดกับลูกพลับลองฟังตัวอย่างนี้ดูนะครับอันนี้เป็นเคสเกิดขึ้นจริงที่เกิดกับเพื่อนอาจารย์
ได้ค่ะ อื
นะเ
ม
ได้ค่ะ
กิดขึ้นจริงๆทุกคนมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นอยู่แบบใกล้ตัวแน่นอนนะครับแต่ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงแล้วฟังดูแล้วอาจจะโดนทั้งออนไลน์ออฟไลน์ทีเดียวพร้อมๆกัน เพื่อนอาจารย์ก็มี อันนี้ไม่ได้ขออนุญาตเขามาเล่านะแต่เราไม่ระบุชื่อเพราะนั้นเราถือว่าเป็นความรู้นะครับประเด็นของมันก็คือว่าเขามีพ่ออายุประมาณ80แล้ว พ่ออายุ80เนี่ยเป็นอัลไซเมอร์ ก็คือเป็นคนที่อาจจะหลงลืมในบางเวลา ก็โดนแก๊ง callcenter ปกติเลยก็คือว่า แก๊ง callcenter ก็โทรมา อาจารย์จะเรียกคนนี้ว่าลุงแล้วกันนะลุงเนี่ยก็โดน callcenter โทรมาหลายครั้งแล้ว ครั้งก่อนๆที่โดนโทรมาเนี่ยก็จะบอกว่าให้ลุงไปเปิดแอป แล้วก็โอนเงิน ลุงก็จะโอนหลายทีแล้ว แต่ว่าเพื่อนอาจารย์คนนี้ก็ไปปิดแอปได้คือรู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ปิดแอป ครั้งล่าสุดเนี่ย ลุงเนี่ยไม่มีแอปแล้วเพราะว่าโดนลูกเอาไปปิดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ call center ก็เลยโทรบอกว่าลุงบัญชีของลุงเนี่ยโดนอยู่ใน บัญชีของผู้ค้ายาเสพติดนะ เพราะฉะนั้นถ้าแล้วก็บัญชีเนี้ย จะต้องถูกตรวจสอบถ้าลุงไม่อยากมีปัญหาเนี่ยลุงต้องโอนบัญชีนี้เข้าบัญชีส่วนกลาง ของส่วนงานสอบสวนพอเราเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโอนเงินคืนมุกนี้เราจะได้ยินได้เห็นคนพูดประจำแล้วก็จะมีคนหลงเชื่ออยู่เรื่อยๆนะครับ ลุงก็ตามสไตล์ของท้องเรื่องนี้ก็คือก็ต้องเชื่อพอเชื่อปุ๊บลุงก็จะโอนแล้วแต่คราวนี้ไม่มีแอป ไม่มีแอปไม่เป็นไรลุงไปโอนที่ธนาคาร
อืม
ลุงก็คราวนี้ไม่มีแอป เขาก็บอกว่าให้โอนธนาคารเอาลุงจดเบอร์บัญชีนี้ไว้นะ ก็จดเบอร์บัญชี ลุงก็บ้านอยู่ตลิ่งชัน มันบอกให้ไปโอนที่แถวแถวปากคลองตลาดหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งไกลมาก ลุงก็เรียกแท็กซี่แล้วไปที่บัญชีไปที่ธนาคารสาขานั้นแล้วก็โอน over counter ก็คือโอนกับพนักงาน ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือว่าลุงโดนหลอกมา ไปที่ธนาคารลุงมาเป็นเจ้าของบัญชี ลุงเอาเบอร์บัญชีบอกว่าโอนเข้าบัญชีนี้1,500,000 คือทั้งบัญชีมี1,500,000คำถามก็คือถามว่าเฮ้ย ไอเนี่ยแบบนี้น่าสงสัยไหม น่าสงสัยไหมว่าลุงอ่ะเดินมาแล้วโอน แต่ว่าธนาคารเนี่ยเขาก็จะอธิบายว่าก็ลุงเป็นเจ้าของบัญชีลุงมาทำธุรกรรมแบบนี้เพราะนั้นก็ให้โอนไป โอนไปเสร็จปุ๊บ ไม่ต้องห่วงครับทันทีที่โอนปุ๊บ ภายในนาที2นาทีนั้นน่ะมันโอนต่อไปอีกหลายบัญชีเรียบร้อยแล้ว พอยต์ของเรื่องนี้อันนี้หลอกออนไลน์ไหม อันนี้เป็นการหลอกออฟไลน์ไหม มัน เป็นยังไงครับ
โหมันดู
อืมมันดูซับซ้อนมากค่ะ
ยากมากเลยนะ ใช่เพราะว่าเราติดต่อทางผ่านทางออนไลน์เนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็โอนเงินแบบผ่านทางแบบเคาน์เตอร์
ทำธุรกรรมทางออนปกติออฟไลน์ อืม
เพราะนั้นการหลอกอ่ะมันไม่ได้เกิดที่ออนไลน์หรือออฟไลน์หรือว่าต่อหน้าต่อตากันแบบ อะไรมากกว่ากับอะไรอ่ะแต่มันอยู่ที่ว่ามันจะโดนด้วยวิธีการไหนมันตอนนั้นแหละที่มันจะโดนใช่ไหมครับแต่กรณีเนี้ยถ้าเปลี่ยนกติกาใหม่นะครับเป็นเรื่องเนี้ย เขาไปหลอกให้ลุงอ่ะไปซื้อหุ้น ถ้าเรื่องนี้เป็นการบอกว่าลุงไปซื้อหุ้นตัวนี้เพราะนั้นคนที่หลอก อาจจะพูดว่าหลอกเดี๋ยวจะเข้าใจผิด พูดว่าเป็นคนเหมือนมาขายหุ้นแล้วกัน ถ้าเขาจะมาขายหุ้นแล้วเขาก็บอกว่าให้ลุงไปซื้อหุ้นหน่อย เพราะว่าเขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าอะไรเงี้ย กรณีแบบนี้ กติกาของกลต.ตลาดหลักทรัพย์เนี่ย จะบอกว่าเฮ้ยอยู่ดีขายไม่ได้ ขายให้ไม่ได้จะต้องตรวจสอบก่อนว่าลุงอ่ะ ภาษาเราจะเรียกว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนเปราะบาง เปราะบางที่อยู่ดีจะขายทันทีไม่ได้ บริษัทหลักทรัพย์หรือว่าคนที่จะทำธุรกรรมอันนี้จะต้องตรวจสอบก่อนว่าเขาเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี ผู้ลงทุนต้อง อ่านข้อมูลแล้วก็ต้องตัดสินใจใช่ไหมด้วยตัวเองแต่ต้อง เหมือนกับว่าคนที่ทำธุรกรรมจะต้องรู้ว่าเขาเข้าใจเป็นอย่างดีคือเขาไม่ได้โดนหลอกมา แต่ถ้าเทียบกับธนาคารไปโอนเงิน
อืม
อันไหนหนักกว่าอันไหนรุนแรงกว่า แต่ธนาคารไม่มีกฎเรื่องนี้
ก็ต้องเป็นธนาคารหรือเปล่าคะเพราะว่าจำนวนเงินมันก็สามารถแบบว่าปรับเปลี่ยนได้ตลอดอาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านได้เลย
ใช่แต่
เราก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรที่แบบรัดกุมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ
จริงๆก็ไม่เชิงไม่มีแต่ว่ามันไม่เคยถูกพูดชัดว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่เราจะดูแลผู้เปราะบางถึงเวลาแล้วที่เราจะดูแลการฉ้อโกงแบบนี้ซึ่งตอนนี้จริงๆกลุ่มธนาคารก็พยายามทำอยู่นะครับว่าจะออกกติกาทำยังไงแต่ว่า ในมุมนี้เนี่ยลองคิดตามอาจารย์นิดนึงก็คือว่า เราอธิบายเรื่องนี้ถ้าอธิบายมุมอาจารย์อาจารย์อธิบายแบ่งเป็น2ช่วงครับ ช่วงแรกเลยก็คือว่าช่วงที่ มีเหตุการณ์โดนหลอกลวงเกิดขึ้นเอาเวลาที่โอนเงินเป็นประเด็นเป็นตัวตัดก็ได้นะครับ ถ้าโดนหลอกสำเร็จแล้วอะกับยังไม่โดนหลอก นะ ทีนี้เวลาเราพูดถึงคนโดนหลอกให้โอนเงินเนี่ยตอนนี้ทุกคน เพิร์ดกับพลับใช่ไหม
ค่ะ
ตามอาจารย์มาถึงตรงนี้แล้วว่าหลอกเนี่ยไม่จำเป็นต้องออนไลน์หรือออฟไลน์แล้ว หลอกนี้ได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ แต่พอโดนหลอกแล้วอะครับ แล้วเรามาคุยกันว่าถูกหลอกเนี่ยคนส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่ตอนถูกหลอกสำเร็จแล้ว ว่าเอ๊ะกฎหมายจะไปช่วยอะไรเขาได้บ้าง ตำรวจจะทำอะไรได้ไหม เอ๊ะตำรวจจะตามบัญชีได้หรือเปล่าตำรวจจะรู้ไหมว่ามันโอนไปที่ไหนบ้างเราจะสามารถอายัดบัญชีได้ไหมแล้วก็ห้ามไม่ให้มีการโอนเงินแล้วก็เข้าไปจัดการนู่นนั่นนี่อะไรอย่างที่เราอยากจะให้มันยุติอะครับ แต่ ถ้าตอบแบบอาจารย์ก็คือตอบเลยว่าพี่ทำไม่ทันหรอกครับ คือมันทำเสร็จภายใน1นาที คือมันเตรียมรอไว้แล้วว่า1นาทีนั้นน่ะ ถ้าทันทีที่สำเร็จคือโอนปุ๊บมันจะไปทั้งหมดเลย แล้วมันออกนอกประเทศแน่นอน คือมันจะไม่รอให้เราไปถึงเราจะไปเช็คได้เจอ ตาสีตาสาที่ไหนเปิดบัญชีให้บัญชีม้าทุกคนน่าจะพอเคยได้ยินนะเรามีพรกบัญชีม้าออกมาบอกว่าให้สามารถติดตามระงับยับยั้งอะไรได้แต่ถ้าธนาคารยังให้โอนเงินอยู่อย่างเงี้ย มันจะไม่มีทาง ทำอะไรอย่างนั้นได้อยู่ดีเพราะมันทันทีที่ไปก็จะจับตาสีหรือจับตาสามาได้ซึ่งตาสีกับตาสาก็จะบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเรื่องนี้อยู่ดีเพราะนั้นประเด็นเรื่องนี้ถ้าถามอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกว่าคือมันเป็นปัญหาเรื่องความเร็วคือมันเร็วมากแล้วถ้าเรายังปล่อยให้มันเร็วอยู่ซึ่งจริงๆอันนี้ปัญหานี้เป็นทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับคือจะถ้าอาศัยว่าจะไปตามจับผู้ร้ายยังไงก็จับไม่ได้
อย่างนี้หมายความว่าประชาชนเราเนี่ยต้องระมัดระวังกันเองหรือเปล่าคะในการที่ การตรวจสอบข้อมูลหรือว่าในแบบการระวังกลุ่มคนเปราะบางในบ้านของเราอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคำถามที่มาตรงเวลา คือ พออาจารย์พูดว่าเฮ้ย จับผู้ร้ายเนี่ยไม่น่าจะใช่ประเด็น เพราะผู้ร้ายเนี่ย ไปจับมาก็อาจจะไปได้ใครมาก็ไม่รู้ประเด็นของเรื่องนี้เป็นเรื่องความเร็ว อันที่หนึ่งเลยก็คือเราน่าจะต้องทำให้มันช้า ประชาชนทำให้มันช้าไม่ได้ครับ ไอ้คนโดนหลอกนี่เดือดร้อนนะ คือที่เขาโดนหลอกนี่ส่วนใหญ่คือเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเดือดร้อน เขาก็เลยไปรีบทำให้มันเร็ว แต่ที่ทำให้ช้าด้วยวิธีการอะไรบ้างอันนี้มันจะอาจจะต้องลงรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละประเภทธุรกรรมนะแต่ว่าประเด็นหนึ่งก็คืออาจารย์ก็จะบอกว่าถ้าเอาเวลาที่โอนเป็นตัวตัด ไอ้เวลาก่อนโอนนั่นแหละที่เราจะสามารถจัดการอะไรได้
อืมเพราะถ้าไม่งั้นมันจะดูเหมือนเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราขาดกันเยอะเลยก็คือว่าก่อนเกิดเหตุ ซึ่งภาษาเราก็จะเรียกว่าเป็นมาตรการป้องกัน คือเรายังไม่มีมาตรการป้องกันเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ใช่หมายความว่า อะไรอ่ะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยระมัดระวังเลยไม่ป้องกัน เราจริงๆเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราไม่เคยเหมือนเจอเหตุการณ์ ที่มันออกลักษณะนี้แล้วเราต้องมานั่งคิดถึงมาตรการเรื่องนี้ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็เริ่มออกอย่างที่เราจะเคยเห็นกสทช.บอกว่าต้องลงทะเบียนซิม ซิมต้องลงทะเบียนเพราะว่าถ้าปล่อยให้ซิมอะไรมาโทรซึ่งปัญหาพฤติกรรม ทุจริตพวกนี้ก็คือว่าเขาไปเอาซิมในเมืองไทยหรือว่าไปเอาซิมแล้วไปโทรมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยครับแล้วก็ซิมนี้ระบุตัวตนไม่ได้
อืม
พอระบุตัวตนไม่ได้ก็ตามจับไม่ได้แต่คิดอย่างเงี้ยมันคือคิดไปที่หลังเหตุการณ์ ใช่ไหมแต่ถ้าคิดก่อนเหตุการณ์อ่ะคือเฮ้ยทุกต่อไปเนี้ย ปัญหาคือว่าเราจะรับโทรศัพท์ไหมถ้าเราไม่รู้จัก ประเด็นมันจะเปลี่ยนไปคือจะปัจจุบันเราก็จะเริ่มคิดเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ จริงๆในโลกนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า สหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่าเราเรียกย่อๆว่า ITU เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้มาน่าจะตั้งแต่ปี 2006 แล้วครับ ออกรายงานมาฉบับนึงตั้งแต่เรามีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้แล้วก็มีมือถือโดยเฉพาะมือถือ เขาก็ออกรายงานมาบอกแล้วว่าอนาคตของมนุษย์เนี่ยมนุษย์เลยนะ ต่อไปเนี้ยเราจะไม่ติดต่อกันด้วยการโทรแบบ spontaneous คือเราเหมือนเราไม่รู้จักเบอร์คุณคุณไม่รู้จักเบอร์เราอยู่ดีคุณโทรมาแล้วเราจะรับสายอ่ะ เราไม่รับนะครับ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณเป็นใครและเราเชื่อถือการโทรนั้นอย่างไร ซึ่งเป็นคนละเรื่องเลยกับที่ตะกี้เราพูดเพราะฉะนั้นมาตรการเชิงป้องกันอ่ะ มันอาจจะต้องเริ่มจากตรงนี้ก็คือว่า เบอร์ทุกเบอร์มันต้อง identify ตัวบุคคลได้แล้วเราจะรับสายก็ต่อเมื่อ อันนี้ประชาชนอาจจะต้องเริ่มคิดตรงนี้ด้วยนิดนึงก็คือว่า ปัจจุบันอาจารย์ทำแล้วนะก็คือถ้าเบอร์ไม่รู้จักไม่รับสายแล้วนะครับ เพราะในรายงาน ITU ก็บอกว่าต่อไปนี้ มนุษย์เนี่ยจะติดต่อกันทาง text message เป็นหลักก่อน ก็คือพวก LINE พวกอะไรโซเชียลมีเดียหรือ Direct ทั้งหลายที่เราใช้ Instagram อะไรพวกนี้ก่อน จนเราเริ่มจะเชื่อถืออยากจะคุยด้วย พี่ค่อยโทรมา แต่การโทรศัพท์จะไม่ใช่โหมดการสื่อสารโหมดแรกที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารเพราะว่ามัน เราอยู่ดีเราจะไม่คุยด้วยครับ เขาก็มีรายงานแบบนี้ซึ่งมันก็น่าจะมาใช้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังพูดก็คือว่า ถ้าเรา เหมือนไม่ซ้อมหรือว่าไม่มีมาตรการช่วยให้เราระบุตัวบุคคลได้อย่างเบอร์เขาบอกว่ามาจาก กรมสอบสวนคดีนู้นคดีนี้อย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีเขาก็อ้างว่าเขาเป็นแล้วเราก็จะไปสอนให้ประชาชน เฮ้ยอย่าไปเชื่อนะ แต่ถ้าเขาพูดจนน่าเชื่อถือแต่เบอร์มัน verify ไม่ได้ว่ามันเป็นกรมนั้นจริงหรือเปล่า นะอันเนี้ยมาตรการเชิงป้องกันเนี่ยมันน่าจะต้องมา ในมุมนี้ก่อน คือคนที่อ้างว่าตัวคนจะหลอกอ่ะมันจะชอบอ้างตัวเองว่ามันเป็นคนนั้นคนนี้ เพราะนั้นประเด็นแรกเลยก็คือว่าพี่ verify ก่อนว่าพี่เป็น คนนั้นจริงหรือเปล่าก่อนจะมาพูดอย่างอื่นอันนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักของเราครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าบทเรียนจากการกำกับเนี้ยค่ะ มันเป็นยังไงดีคะ ในลักษณะอื่น
ครับทีนี้ พอเราพูดถึงเรื่องนี้ครับเราก็จะมองเห็นว่ามันมีมาตรการป้องกัน กับมาตรการเยียวยาแก้ไขใช่ไหมทีนี้มาตรการเชิงป้องกันอย่างที่อาจารย์อธิบายอันนี้ ถ้าเราพูดแล้วเราไม่จับมันมาต่อกันนะครับ ให้เห็นภาพแบบเนี้ย เวลาเราพูดถึงการหลอกลวงคนก็จะไปสนใจมาตรการหลังเป็นหลัก ถามว่าบทเรียนของที่อื่นประเทศอื่นเป็นยังไงมันก็จะคล้ายๆกันจริงๆมันมีปัญหานี้มันมีการศึกษามาเยอะมากว่า เอ๊ะพฤติกรรมแบบนี้จะสามารถจัดการอะไรได้บ้าง แต่ถ้าเราจะไปจับเขาถึงตรงนี้อาจจะต้อง อธิบายทฤษฎีมานิดนึงครับ คือว่า ในเชิงอาชญาวิทยานะในเชิงการกระทำความผิดทางอาญานะครับ เรามักจะถูกเหมือนถูกชวนให้ไปมองผู้กระทำความผิดเป็นหลัก แต่ว่าตามทฤษฎีอ่ะซึ่งทฤษฎีนี้มันจะชื่อเรียกว่า routine activity นะครับ routine activity เนี่ยทฤษฎีของมันเนี่ยจะบอกว่า ผู้ที่จะทำความผิดเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่เหมือน คิดจะทำความผิดแล้วจะได้ทำนะ แม้ว่าเรารู้ว่าใครมีแนวโน้มจะกระทำความผิด เขาจะทำหรือเปล่านี่เป็นอีกประเด็นหนึ่ง เขาจะทำหรือเปล่าขึ้นอยู่กับอีก2ปัจจัย ซึ่งตะกี้พูดไปแล้วปัจจัยแรกก็คือว่ามีคนกระทำความผิดไหมคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจจะทำนะ มีแนวโน้มตั้งใจจะทำมีโอกาสจะทำแต่อีก2ปัจจัยที่ทำให้เขาทำก็คือมีเหยื่อที่เหมาะสมไหมตัวอย่างก็จะกลับไปที่คุณลุงอัลไซเมอร์ตะกี้ เหยื่อเหมาะสมหรือเปล่าถ้าเหยื่อเหมาะสมเขาจะทำ นะแต่อันที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ผู้ปกป้อง หรือภาษาเขาจะเรียกว่ามีการเดียนหรือเปล่า คือถึงมีเหยื่อที่เหมาะสมแต่มีคนคอยเฝ้าให้ มีคนคอยตรวจสอบให้ว่าเฮ้ย ถ้าทำไปเดี๋ยวคนนี้จะเข้ามาติดตามจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้ ไอ้ผู้ที่คิดจะกระทำความผิดอ่ะเขาก็จะไม่ทำ เพราะนั้นคนที่ซึ่งถ้าตามทฤษฎีนี้เขาก็จะไม่ไปชี้หน้าว่าใครจะเป็นคนกระทำความผิดมันจะไม่ใช่แบบนี้ คือคนกระทำความผิดมันจะเกิดจากอย่างน้อย3ปัจจัยนี้รวมตัวกัน โคจรมาเจอกันเข้าปัจจัยพอดีแล้วก็คนนั้นก็เลยจะกระทำความผิด ที่เราขาดตะกี้เนี่ยครับบทเรียนก็จะบอกว่าเราขาดการเดียนคือเราขาดผู้ปกป้อง คือเหยื่อเนี่ยคงจะไปแก้เหยื่อไม่ได้คือก็อาจจะไปสอนไปทำให้เข้าใจได้ระดับหนึ่งแต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะมี Impact มากนักส่วนที่จะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ก็คือตัวผู้ปกป้องว่าผู้ปกป้องเนี่ยจะแสดงการปกป้องได้มากมากน้อยแค่ไหนให้คนที่จะทำความผิดอ่ะมันเหมือนมันระมัดระวังไม่กล้าทำอันนี้คือประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นกรณีนี้ บทเรียนมันก็จะบอกเราว่า ผู้ปกป้องในที่นี้น่าจะเป็นตำรวจเนี่ยเขาจะไม่มาปกป้องตอนก่อนเหตุการณ์นะ ถ้าเราจะให้ตำรวจมาปกป้องก่อนเหตุการณ์มันจะแปลว่าอะไร มันจะเหมือนเราเห็นตำรวจ ขี่มอเตอร์ไซค์ ลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับและในทางการโอนเงินตำรวจจะไปยืนเฝ้าอะไรอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่จะคอยเฝ้าแล้วคอยดูแลคอยปกป้องเรื่องนี้ก็จะมีแต่ตัวธนาคาร เป็นหลักซึ่งธนาคารจะต้องเป็นหลักในเรื่องนี้ซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามทำอยู่ไม่ใช่เขา ไม่ได้ทำอะไรมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาแต่ก่อนเราก็ไม่ได้มีพรกบัญชีม้าก็มีพรกบัญชีม้าขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีมาตรการอย่างอื่นมาอีกอันต่อมาอีกนิดนึงพอดีพูดเรื่องนี้แล้วก็อาจจะแถมไปนิดนึงก็คือว่า จริงๆเราก็จะสามารถใช้กระบวนการต่างๆ detect pattern ของการกระทำความผิดได้ด้วย ซึ่งตัวอย่างเช่นสมมติถ้าเราเห็นเงินมันโอน ทันทีที่มีเงินเข้าปุ๊บแล้วมันโอนออกอันนี้มันอาจจะเป็น trigger บางอย่างทำให้ ธนาคารสั่งยุติ transaction เพื่อตรวจสอบก่อนไม่ได้ไปห้ามเขาโอนไม่ได้ไปอะไรแต่เราหยุดตรวจก่อน ก่อนที่มันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วไปเลยใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยเขาก็กำลังคุยกันอยู่อันนี้ก็เป็นประเด็นทันทีที่มีการโอนแบบนี้เขาก็จะต้องเช็คแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเดี๋ยวอนาคตต่อไปมันเห็นมันรู้ว่ามีการ detect แบบนี้แล้วจะหยุดตรวจสอบ มันอาจจะหยุดรอสักวันสองวันซึ่งตอนนั้น เหยื่อที่เหมาะสมเนี่ยก็จะ มีลูกมาเตือนว่าเฮ้ยไปทำอะไรกลับไปตรวจได้อยู่ดีคือ กลับไปที่ตอนแรกที่อาจารย์บอกเป็นปัญหาความเร็ว ถ้าเราทำให้มันช้าลงได้มันก็จะทำให้เกิด การตรวจสอบแบบนี้ขึ้นได้เนี่ยครับบทเรียนมันก็จะมาในทำนองนี้ นะ
อืม
ค่ะถ้าอย่างนั้นค่ะก่อนหมดในวันนี้นะคะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงทุกคนไหมคะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการโอนเงินออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือคำแนะนำในการระวังเพิ่มเติมนอกจากที่ได้พูดไปก่อนก่อนนี้ก็ได้ค่ะ
ครับก็สำหรับประชาชนก็จริงๆก็ เรื่องการระวังทุกอย่างที่ตะกี้ยกตัวอย่างมันยังไงเราก็ต้องระวังกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ อันที่หนึ่งเลยผมก็แนะนำว่า คืออย่าไปรับสายเลยดีกว่าตัดปัญหาแล้วก็ช่วยกัน report บล็อก ทุกหมายเลขที่ไม่รู้จักอย่างเงี้ยครับคือ บอกอันนี้ ค่อนข้างจะยืนยันนะฮะคือ ถ้าเขาปรารถนาดีและเขาอยากจะติดต่อเราอะครับเดี๋ยวมันจะมีช่องทางมาเอง คือมันจะไม่ มันเปลี่ยนยุคแล้วคือมันไม่เหมือนเดิมแล้วแต่เดิมอะโทรศัพท์มันเป็นโหมดการสื่อสารหลัก แต่ตอนนี้โทรศัพท์ไม่ใช่โหมดการสื่อสารหลักอีกต่อไปแล้วเราก็เลยอาจจะต้องทำตามรายงาน ITU บอกนะครับคือเราต้องเริ่มให้ความสำคัญกับการสื่อสารในโหมดอื่นแล้วก็การพูดคุยโทรศัพท์ก็จะเป็นโหมดที่ เราติดต่อกันสนิทมากขึ้นไม่อยากพิมพ์แล้วก็เลยพูดคุยกันอันนี้น่าจะเป็นจุดแรก มากกว่าที่จะคอยระวัง แต่ถ้าเราเหมือนเผลอไปรับ แล้วก็เผลอไปฟังบางอย่างไปแล้วอ่ะจะไปเตือนให้แบบเฮ้ยพี่อย่าไปเชื่อนะ อย่าไปคิดว่าเขาพูดจริงนะอันนี้มันจะเริ่มเตือนยากแล้ว คือมันจะไม่ค่อยได้ แต่ฝั่งเหยื่อเนี่ยมันก็ได้ประมาณนี้คือมัน มากกว่านี้มัน มันไม่มี
ก็ยากแล้วเนาะ
impact อะไรจะให้เขาเกิดขึ้น แต่ฝั่งที่เราอาจจะต้องทำมากได้มากขึ้น และมี impact ได้มากขึ้นก็คือฝั่งผู้ปกป้อง คือ regulator regulator ก็ควรจะต้องมีบทบาท คือมันก็มีดีเบตเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ regulator ไม่ได้มีบทบาทจะไป ทำอะไรแบบนั้นมากหรือเปล่า แต่ ข้อสังเกตตะกี้ที่พูดทวนนิดนึงก็คือว่าไม่ได้ไประงับ transaction เนาะ คือไม่มีตรงไหนเราพูดว่า ไปบอกว่าไปอะไรไปละเมิดสิทธิ
ไม่ห้ามโอน
เสรีภาพไม่ใช่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเร็ว พอมันเร็วปุ๊บมันน่าจะช้าลงนิดนึงเพื่อให้เราตรวจได้ ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าทุกอย่างมัน verify ตรวจสอบแล้วอ่ะพี่ก็ไป ซึ่งทุกวันนี้เขาจะเป็นเน้นการ verify ตัวบุคคลใช่ไหมเวลาโอนเกิน 50,000 บาทให้ถ่ายรูปหน้า สแกนหน้า สแกนอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งก็อันนั้นก็ดีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าถ้าโดนหลอกมา อันนี้มันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเพิ่มเติม ทีนี้อาจเห็นว่าพอมีเวลาอยู่นิดหน่อยก็อาจจะบอกนิดหนึ่งว่าจริง ๆ เรื่องหลอกลวงอ่ะมันเป็นแค่1ใน 4ประเภทของการกระทำความผิด ทางคอมพิวเตอร์ จริง ๆ มันยังมีอีก 3 ประเภทนะครับ ก็คือประเภทที่ 1 เรื่องแฮกเรื่องการเจาะระบบอันนี้เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีก็อันนั้นก็ข้ามไป แต่อีก 2 อย่างก็คือ สิ่งเรื่องความรุนแรง กับเรื่องลามกอนาจารลามกอนาจารแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่ดี ไม่ต้องอธิบายมาก แต่เรื่องความรุนแรงที่ต่อไปมันน่าจะมีประเด็นเพิ่มขึ้นก็คือว่า พวก cyberbullying พวกการกลั่นแกล้งออนไลน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะมีกฎหมายเข้ามารองรับอะไรเงี้ย พวกนี้มันก็เป็นพัฒนาการของเรื่องแบบนี้ที่ มันต้องการคนปกป้อง คือมันคงไม่ใช่ประเด็นที่ไปสอนให้เราเหมือนอย่ากลั่นแกล้งกันนะ เธออย่าไปแกล้งเพื่อนสิ เธออะไรเงี้ย คือไปสอนผู้กระทำความผิด หรือไปสอนเหยื่อบอกว่าอย่าไปหวั่นไหวต่อสิ่งที่เขา มาแกล้งเรา มัน impact มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเราจะปกป้องยังไง ซึ่งมันอาจจะต้องมีอะไรเพิ่มขึ้น แต่ไม่ใช่ไปตัดเสรีภาพ ไม่ได้ไปตัดสิทธิ์ แต่ว่ามีมาตรการเข้ามารองรับ
อันนี้อาจจะต้องเชิญอาจารย์มาเพิ่มอีก EP หนึ่งในประเด็นนี้นะคะ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้เรียกได้ว่าเราเนี่ยได้ความรู้แบบค่อนข้างครบถ้วนเลยนะคะ ในเรื่องของการหลอกลวงเรื่องการเงิน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรปิยบุตรบุญอร่ามเรืองอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ของเรานะคะ ที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้ค่ะแล้วสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจติดตามรายการจุฬานิติมิติของเราย้อนหลังนะคะสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจติดตามรายการจุฬานิติมิติของเราย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามรับฟังได้ที่ www.law.chula.ac.th หรือผ่านทาง YouTube Channel LawChula Channel ค่ะ
และในสัปดาห์ถัดไปนะคะ จะพบกับประเด็นกฎหมายอะไรแขกรับเชิญท่านไหน รับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กับสัปดาห์นี้แน่นอนค่ะ และพบกันใหม่ได้ที่รายการวิทยุจุฬานิติมิติ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา 11:05 น.ถึง 11:30 น.ทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาติดตามสาระความรู้และเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการกฎหมายกับรายการ จุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทุกวันอาทิตย์ 11 นาฬิกาทางจุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz